น้องไข่เจียวตอนไม่เล่นมือถือก่อนนอน ข่าวในทีวีบอกว่าสมัยนี้ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างก็ใช้มือถือเป็นเหมือนอุปกรณ์สำคัญในชีวิตอีกชิ้นหนึ่ง หลายๆคนก็ติดมาก เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา แม้กระทั่งก่อนนอนก็ยังจะเล่น ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เพราะว่ามือถือเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ส่งแสงสีฟ้าออกมา การได้รับแสงสีฟ้ามากเกินไปจะทำให้ตื่นตัว ทำให้สายตาเสื่อมลง และเมื่อเล่นก่อนเข้านอน ก็จะทำให้นอนหลับได้ไม่สนิท หรือนอนไม่หลับเลย เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ก็ไม่ควรที่จะเล่นมือถือก่อนนอน ซึ่งเป็นเวลาพักผ่อน ควรให้ร่างกายได้นอนหลับพักผ่อนเต็มที่มากกว่า คุณแม่ได้ฟังข่าวก็หันมาบอกน้องไข่เจียวว่า น้องไข่เจียวต้องไม่เล่นมือถือก่อนนอน และหยุดการใช้มือถือก่อนเข้านอน2 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวว่าตอนนี้เป็นเวลานอนแล้ว เพราะถ้าเล่นมือถือก่อนนอน แสงสีฟ้าที่ส่งออกมาจากมือถือ จะทำให้น้องไข่เจียวนอนไม่หลับ เมื่อนอนไม่หลับ หรือหลับได้เมื่อตอนดึกไปแล้ว ก็จะทำให้ร่างกายได้พักผ่อนไม่เพียงพอ เมื่อพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็จะเป็นปัญหาต่อร่างกาย ทำให้เจ็บป่วย ไม่สบาย และเป็นโรคต่างๆได้ง่าย ยิ่งใช้เวลากับหน้าจอนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้พักผ่อนน้อยลงเท่านั้น แม้จะไม่เห็นผลในช่วงเวลาสั้นๆ แต่จะเป็นปัญหาในระยะยาวอย่างแน่นอน บางคนที่เล่นมือถือก่อนนอน เมื่อนอนไม่พอ สมองก็ทำงานไม่เต็มที่ ทำให้เรียนหรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ น้องไข่เจียวได้ฟังแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ก่อนเข้านอน2 ชั่วโมง น้องไข่เจียวจะไม่เล่นมือถือ ไม่ดูทีวี แต่จะหันไปฟังเพลง หรืออ่านหนังสือ วาดรูประบายสีแทน นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ทำร้ายดวงตาและสุขภาพแล้ว กิจกรรมต่างๆที่น้องไข่เจียวทำก่อนนอน ก็จะช่วยให้น้องไข่เจียวรู้สึกง่วงได้ง่าย
Okay.
เมื่อถึงเวลาเข้านอนก็สามารถนอนหลับได้อย่างรวดเร็ว ทำให้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ตื่นมามีแรง มีพลัง และพร้อมที่จะไปเรียนอย่างสดใสทุกวัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูปิ่นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาประดิษฐ์โทรศัพท์กันนะคะให้เด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์มาเลยนะคะที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วอุปกรณ์นะคะที่เด็กๆต้องหาเพิ่มนะคะ ก็จะมีกระดาษสีนะคะ แล้วก็จะมีกล่องนมนะคะ กล่องเปล่านะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมี กาวนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกร แล้วก็จะมีสีนะคะ สีจะเป็นสีไม้หรือว่าสีเทียนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ครูปิ่นก็จะให้เด็กๆนะคะ ดูตัวเลขนะคะ บนโทรศัพท์นะคะ ดูซิว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะคะมาดูพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะก็จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 แล้วก็จะมีเลข 0 นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายดอกจันนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ครูปิ่นก็จะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพโทรศัพท์กันนะคะ ระบายสีอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆชอบนะคะ แต่เวลาระบายสีนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ของครูปิ่นก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดตรงนี้ออกนะคะ ตัดตามรูปโทรศัพท์เลยนะคะ เวลาตัดนะคะให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้กรรไกรเนี่ยมันอันตรายนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ พอตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปครูปิ่นก็จะนำมาติดที่กล่องนมนะคะ นำรูปโทรศัพท์ ติดลงไปที่กล่องนมเลยนะคะ ตรงข้างๆนี้ให้พับลงนะคะ โทรศัพท์ของครูปิ่นก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงข้างๆแล้วก็ข้างหลังนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้กระดาษสีนะคะ ปักติดเอานะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูปิ่นก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะนะคะเด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ รูปแรกคือโทรทัศน์นะคะ รูปที่สองคือคอมพิวเตอร์ รูปที่สามคือ วิทยุนะคะ รูปที่สี่คือโทรโข่งนะคะ ส่วนรูปสุดท้ายคือโทรศัพท์นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบงานการบ้านวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียน ฝึกอ่านคำศัพท์แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะมาดูสิคะว่านี่คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะ นี่คือตัว Q นะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆคะมาดูกันที่ตัวแรกนะคะ
Question mark.
อีกรอบนึงค่ะ
Question mark.
แปลว่าเครื่องหมายคำถามนะคะเด็กๆ ตัวต่อไปค่ะ
Queen.
อีกรอบนึงค่ะ
Queen.
แปลว่าราชินีนะคะ ตัวต่อไปค่ะ
Quarter.
อีกรอบนึงค่ะ
Quarter.
แปลว่า1ใน4นะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ
Quack.
อีกรอบนึงค่ะ
Quack.
คำศัพท์นี้จะเป็นเสียงเป็ดร้องนะคะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย